แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูด 9 ครับผม ตัวเน้น 30 กับ 99 นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบอย่ากดข้ามนะครับผมเพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ 4 ครับผมพฤศจิกายน 2567 ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด 9 ครับผม วิ่งรูดเป็น 9 นะครับผม 4 ตัวครับ 3099 ครับผม ต่อไปก็ 3 ตัวกับ 2 ตัวเด่น 2 ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา 3099 นะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 3 ตัวครับแล้วพอได้ 3 ตัวเราก็จะมาตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น 9 ครับผม 4 ตัว 3099 นะครับผมจะตัด 3 ตัวได้ 309 ครับผม กับ 099 นะครับ 2ตัวเด่นครับผม2ตัวเด่นวันนี้ได้90ครับผม92 93แล้วก็99ครับผม ส่วนตัวกันวันนี้ครับผมตัวกันวันนี้จะเป็น30ครับตัวเดียวเลย วันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่4พฤศจิกายน2567ครับ วันนี้ได้วิ่งรูด9ครับผม4ตัว3099นะครับ3ตัว309กับ099ครับผม วิ่งรูด9ครับผม4ตัว3099 3ตัว309กับ099ครับผม2ตัวเด่นครับ90 92 93 99ตัวกันเป็น30ครับผม2ตัวเด่นนะครับ3 90 92 93 99ตัวกันเป็น30ครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมวิ่งรูด9ครับผมสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมวิ่งรูด9ครับ แอดวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่30ครับผม30กับ99นะครับผมตัวแอดชอบครับ30กับ99ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ